อี พี ที่ สิบเก้า วิเคราะห์โจทย์ปัญหาการคูณและก็การหารเศษส่วนนะคะ พบกับครูป้อมใน อี พี ที่ สิบเก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการคูณ การหารเศษส่วนจำนวนคละแล้วก็หาคำตอบได้เนาะ อ่ะไปดูเลยข้อแรกนะคะ ขวัญ ออมเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท อ่ะเขาออมเงิน สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คิดเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดของเงินโบนัสที่ได้รับ ขวัญได้รับเงินโบนัสเท่าไหร่ ฟังแล้วก็เราจะงงๆเนาะ เราก็ทำให้ไม่งงถูกไหมอ่ะ อันดับแรกเลย สิ่งแรกเลยคือเราไม่รู้เลยค่ะ ว่าโบนัสเท่ากับเท่าไหร่ แต่ที่รู้ก็คือเขานำโบนัสที่ได้เนี้ย เก็บออมไว้ คิดเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ ออมไว้คิดเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ด ซึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดนี้คิดเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท อ่า อันนี้ในส่วนที่ ขวัญเขาออมเงินนะคะ ออมเงิน และจากนั้น เมื่อเราได้เศษสี่ส่วนเจ็ดออกมาแล้ว เราจะทำให้มันง่ายขึ้น โดยเราคิด ส่วนที่เป็นโบนัสเต็มๆนะคะ โดยพิจารณาจากตัวส่วนเป็นหลัก พิจารณาจากตัวส่วนเป็นหลัก ถ้าโบนัสเต็มๆเลยก็แสดงว่าถ้าเต็มเลยก็คือทั้งหมดโบนัสจะต้องมีเศษเจ็ดส่วนเจ็ดค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดส่วน เนาะ หรือเราจะขยายความตรงที่ว่า ตรงนี้ถ้าโบนัสแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ แล้ว อ่า ขวัญเขาก็เลยออมไปหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน และสี่ส่วน ใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเหลือ อีกสามส่วน เราก็จะเหลืออีกสามส่วน อ่า ขวัญได้รับโบนัสเท่าไหร่ ตรงนี้เนาะ อีกสามส่วน เศษสามส่วนเจ็ดจะแบ่งออกมาไว้ตรงนี้ สี่กับสามรวมกันกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนเจ็ด แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถาม โจทย์ไม่ได้ถามในส่วนที่เหลือใช้ โจทย์ถามโบนัสที่ได้ทั้งหมด แสดงว่าถามถามในส่วนที่เป็นเศษเจ็ดส่วนเจ็ดนะคะ คือเจ็ดส่วนนั่นเอง อ่า ทีนี้ยังไงเราไปดูก่อนอันดับแรกเลย ก็คือ ถ้าเราพิจารณานะโบนัสสมมุติว่าถ้าโบนัสที่ขวัญได้ อ่า โบนัสสี่ส่วนเนาะ เราจะมองที่สี่ส่วนจากตรงนี้นะคะ คิดเป็น อ่า คิดเป็น สองหมื่นแปดพัน บาท นี่ แต่ทีนี้โจทย์ถามโบนัสทั้งหมดที่ได้รับ ขวัญได้รับโบนัสเท่าไหร่ เรานำ เจ็ดส่วนนี้มาคิดนะคะ อ่า ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นโบนัสเจ็ดส่วน ก็จะคิดเป็นเงิน อ่า เท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ช่วย โดยนำเจ็ดส่วนคูณกับ สองหมื่นแปดพัน หารด้วย สี่ นี่ แล้วจากนั้นก็จะได้ ออกมาว่า ขวัญ อ่า ได้รับโบนัสทั้งหมด นะคะ ขวัญได้ รับโบนัส อ่า ดูสิว่าเท่าไหร่ ตัดทอนได้เลย สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ศูนย์ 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 เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เติมศูนย์อีกสามตัว แสดงว่าขวัญได้รับโบนัสที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่า ข้อแรกยังจะงงอยู่ ไม่เป็นไร เราไปดูข้อที่สองกันเนาะ อืม ดูข้อที่สองกันเลยนะ ไปดูชมรมกีฬาเขามีสมาชิกเป็นผู้ชาย เศษสามส่วนห้าของสมาชิกทั้งหมด ที่เหลือเป็นผู้หญิง สามสิบ คน ชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า เขาถามหาจำนวนทั้งหมดค่ะ ถามจำนวนทั้งหมด จากนั้นเราไปดู เราก็ไปแบ่งออกเป็นในส่วนที่ เป็นชาย เป็นชายเศษสามส่วนห้าของสมาชิกทั้งหมด ถ้าเราพิจารณา ที่ส่วนห้าแสดงว่าเดิม สมาชมรมกีฬาเนี้ยมีทั้งหมด ห้าส่วน เนาะ ทั้งหมดห้าส่วน ก็คือเศษห้าส่วนห้า และจากนั้นเขาก็บอกว่าที่เหลือนะ เป็นผู้หญิงค่ะ ที่เหลือค่ะ เป็นผู้หญิง อ่า เป็นหญิงนะคะ เป็นหญิง สามสิบ คน ซึ่งอยากทราบจัง สามสิบ คนนี้ อยู่ในรูปของเศษส่วนเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ไปดูที่เป็นรูปของเศษส่วนเนาะ ถ้าเดิมทีกีฬาชมรมกีฬาเนี่ย เศษห้าส่วนห้า ทั้งหมดคือมีอยู่ห้าส่วน ผู้ชายนำไปสามส่วน ผู้หญิงก็ต้องเหลือสองส่วน ถูกไหมคะ จึงกลายเป็นเศษสองส่วนห้า ถ้ามองเป็นสเกลตัวนี้เนาะ ทั้งหมดมีห้าส่วน อ่า ทั้งหมดจะมีห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกเท่ากันนะ สมมุติว่าเท่ากันหมดเลยนะคะ ผู้ชายนำไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ที่เหลือจะเป็นผู้หญิง หนึ่ง และก็สอง รวมทั้งหมดมีห้าส่วน ถูกไหม แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามผู้หญิง ไม่ ไม่ได้ถามผู้ชาย แต่โจทย์ถามว่าชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดในที่นี้คือห้าส่วน อ่า มีคนแปลกใจว่า เอ๊ะ ครูบอกว่าห้าส่วนทำไมครูถึงไปวงกลมตรงที่เศษ ตอนนี้เราจะแบ่งกันเป็นสัดส่วนนะคะ เราจะมองเป็นส่วน อ่า โดยครูจะเทียบจากส่วนที่มีนะ เทียบจากส่วนที่มี อ่า สมาชิกค่ะ สมาชิกเนาะชมรมนี้ ถ้าสมมุติว่าสมาชิกตรงนี้มองที่สองส่วน สมาชิกสองส่วนนะคะ ก็จะคิดเป็นกี่คน สามสิบ คน นี่นำส่วนตรงนี้มาคิดนำเป็นสัดส่วนค่ะ พูดว่าเป็นสัดส่วน ไม่ได้แบ่งแยกที่เป็นเศษเป็นส่วนนะ มองเป็นสัดส่วน อ่าจากนั้นถ้าสมมติว่าสมาชิก โจทย์ถามอะไรตรงนี้นำมาคิดนะคะ ส่วนตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามทั้งหมด ทั้งหมดในที่นี้คือห้าส่วน สัดส่วนคือห้าเนาะ อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นห้าส่วนล่ะ จะคิดเป็นเท่าไหร่ อ่าคิดเป็นบัญญัติไตรยางศ์นะคะห้าคูณสามสิบหารด้วยสอง อ่าตัดทอนได้เนาะสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สิบห้าเป็นสามสิบ สิบห้าคูณห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าคนนะคะ เท่ากับเจ็ดสิบห้าคน ทีนี้เราก็ไปต่อ ชมรมนี้มีสมาชิก อ่าเดี๋ยวนะ ชมรมนะคะ ชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ สิบห้าคูณห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าคนนะคะ คิดแบบนี้ คิดแบบนี้ คิดเป็นสัดส่วนออกมา เนาะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สาม จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น อ่า ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะ เขามีไก่ หนึ่งพันสองร้อย ตัว คิดเป็นเศษส่วนก็จะเป็นเศษห้าส่วนแปดของสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มเลย สรุปโจทย์ข้อนี้ถามว่าฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวเหมือนเดิมเนาะเขาก็จะถามหาฟาร์มแห่งนี้ ฟาร์มแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ อันนี้คือเล้าไก่ เล้าฟาร์ม ฟาร์มสัตว์ทั้งหมดมีกี่ตัว อืม อ่า โอเค ตอนนี้เขาถามตรงนี้อยู่นะคะว่ามีกี่ตัว แต่เราก็จะแบ่งออกไปที่ทราบก่อนที่โจทย์กำหนดมาโดยเขาบอกมาเลยว่าไก่ ไก่นะคะ อ่า ถ้าคิดเป็นเศษส่วนก็คือเศษห้าส่วนแปด ซึ่งเศษห้าส่วนแปดเนี่ยจะเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ตัว นี่ เราก็จะมองทั้ง ทั้งเล้าเลย ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อได้เศษส่วนออกมาแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะมองทั้งเล้าเลย โดยพิจารณาจากแถบนี้นะคะ แถบนี้ ถ้าแบ่งออกเป็นแปดส่วนเนาะ อ่า ถ้าแบ่งออกเป็นแปดส่วน เท่ากันหมดนะคะ สมมติเท่ากันหมดแล้วกันเนาะ อ่า แปดส่วน ไก่นำไปละ ไก่ขอนำไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าที่เหลือฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเหลือ สามส่วน นะคะสามส่วนแปดอืมสามส่วนแปด เราก็จะรู้แล้วว่าสัดส่วนทั้งหมด มีแปดส่วนนะนักเรียน สัดส่วนทั้งหมดคือมีแปดส่วนทั้งหมดเลย สัดส่วนเขานะ และจากนั้นนะคะเราก็จะไปพิจารณาต่อไปว่าแล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวโอเคเขาถามในส่วนที่เป็นสัดส่วนแปดค่ะไม่ได้ถามสามนะถามเป็นแปดส่วนถามทั้งหมด ทีนี้เราจะไปนำ เศษอ่ะเราจะไปนำส่วนที่เป็นของไก่มาคิดเพราะว่าเขาบอกเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อย มายังไงว่าเราจะเลือกส่วนอ่ะส่วนตัวไหนมาคิด เลือกในส่วนนี้มาคิดค่ะเพราะว่าเขาให้ตัวเลขจำนวนเต็มมาด้วยเนาะ จากนั้นเราก็จะไปเทียบเลยว่า สัตว์ทั้งหมด อ่า สัตว์ทั้งหมดนะคะสัตว์ทั้งหมดเรามองที่ห้าส่วนก่อน สัตว์ทั้งหมดค่ะ ห้าส่วน อ่าคิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย ตัว นะ อ่ามาจากไก่นะคะจากนั้นโจทย์ถามทั้งหมดไม่ได้ถามว่าเหลือเท่าไหร่ถ้าเหลือเท่าไหร่นั้นจะเป็นสามส่วนแต่ โจทย์ถามทั้งหมดก็คือทั้งหมดมีแปดส่วนถูกไหม ดังนั้นเราก็จะบอกต่อไปว่า สัตว์ทั้งหมด นะคะแปดส่วน คิดเป็น อ่าก็จะบัญญัติไตรยางศ์แปดคูณ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วยห้า ตัดทอนห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ศูนย์จากนั้นก็คูณกันแปด ศูนย์ได้ศูนย์ แปด สี่ สามสิบสอง carry three แปด สอง สิบหก บวกสาม สิบเก้า ทั้งหมดค่ะสัตว์ทั้งหมดอยู่ใน ฟาร์มแห่งนี้นะคะมี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัวนั่นเองนะอ่าไปต่อกันอีกนะไปต่อกันอีกไปดูครูแจกดินสอครูแจกดินสอนักเรียนเศษเจ็ดส่วนสิบสองของจำนวนดินสอที่ซื้อมาเราก็อ่านไปก่อนเนาะว่าโจทย์ต้องการอะไรแล้วยังเหลืออีกสามสิบห้าแท่ง ครูซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่งอ่ะยังอยู่ในเรื่องอยากทราบจำนวนทั้งหมดอยู่นะคะ จำนวนทั้งหมดเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าครูซื้อมาเท่าไหร่แต่เท่าที่รู้คือครูแจกเด็กไปแล้วแจกนักเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้ในฝั่งที่แจกเนาะแจกไปเศษเจ็ดส่วนสิบสองของจำนวนดินสอที่ซื้อมา และจากนั้นอย่างไรต่ออย่างไรต่อ เหลือนะคะฝั่งนี้ขอเป็นเหลือ อ่าเมื่อแจกไปแล้วเศษเจ็ดส่วนสิบสองแต่เรายังเหลืออยู่ครูยังเหลืออยู่สามสิบห้าแท่ง อ่าสามสิบห้าแท่งจากนั้นเราก็จะไปดูสัดส่วนทั้งหมดแสดงว่าสัดส่วนทั้งหมดที่ ครูมีคือสิบสองส่วนถูกไหมสิบสองส่วนใช่ไหมคะเมื่อแจกไปแล้วเจ็ดเหลือเท่าไหร่ อ่าถ้าเป็นสเกลแถบสเกลเนาะ นี่ ถ้าแบ่งออกเป็นสิบสอง ถ้าแบ่งออกเป็นสิบสอง อ่า ถือว่าเท่ากันเนาะมองให้มันเท่ากันนะถ้าแบ่งจริงๆอ่ะต้องแบ่งเท่ากันอันนี้คือสิบสองส่วนนะสิบสองส่วนโดยแจกให้เด็กไปแล้วเจ็ดส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่เหลือเหลือที่ยังไม่แจกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเหลืออยู่เศษห้าส่วนสิบสอง ก็พูดง่ายๆมีอยู่สิบสองส่วนเนาะนำไปแจกเด็กเจ็ดส่วนก็จะเหลือห้าส่วนแบบนี้ค่ะ อ่าไม่ต้องมาวาดแถบสเกลอะไรก็ได้เนาะแต่ครูแจงให้ดูเพื่อให้ความเข้าใจเฉยๆนะคะและจากนั้น โจทย์ต้องการทราบทั้งหมดก็แสดงว่าเราจะต้องคิดในส่วนที่เป็นสิบสองส่วนออกมาเป็นสัดส่วนนะคะสิบสองส่วนออกมา อ่าโอเคจากนั้นเราก็ไป หาได้เลยนะคะ ดินสอทั้งหมดค่ะเราก็จะเทียบ ดินสอ ทั้งหมด นะคะกี่ส่วนเราอ่าเราไปมองห้าส่วนเนื่องจากห้าเขามีจำนวนเต็มให้เรานะคะส่วนเจ็ดส่วนนี้เราไม่ได้เลือกเนื่องจากไม่มีจำนวนเต็มเนาะ อ่าดินสอทั้งหมด ห้าส่วน อ่าคิดเป็นสามสิบห้าแท่ง นี่ ดินสอทั้งหมดห้าส่วนคิดเป็นสามสิบห้าแท่งแต่โจทย์ถามสิบสองส่วนก็คือทั้งหมด ถ้าดินสอนะคะ ทั้งหมด สิบสองส่วนล่ะ จะคิดเป็นกี่แท่งนะคะ อ่าโดยเราก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นำสิบสองคูณกับสามสิบห้าหารด้วยห้า จากนั้นเราก็จะได้เท่ากับ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า สิบสองคูณเจ็ดเท่ากับแปดสิบสี่แท่งนะคะดินสอทั้งหมดเราก็จะตอบว่าครูซื้อดินสอทั้งหมดอ่าตอบละ ครู ซื้อ ดินสอทั้งหมดแปดสิบสี่แท่งนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่าไปดูข้อสุดท้ายหรือยังอ่ายังยังข้อข้อที่สามค่ะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมบริษัทแสงทวีรับเหมาสร้างถนนและสร้างเสร็จไปแล้วยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรซึ่งคิดเป็นเศษสามส่วนเจ็ดของความยาวถนนที่สร้างบริษัทนี้ต้องสร้างถนนอีกกี่กิโลเมตรจึงจะเสร็จโอเคอ่าดูดีๆนะว่าโจทย์ถามอะไรนะคะต้องดูดีๆอันนี้คือทั้งหมดที่แล้วเสร็จดังนั้นส่วนที่สร้างไปแล้วคือเศษสามส่วนเจ็ดซึ่งคิดเป็นยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนี่ในส่วนที่สร้างเสร็จนะคะสร้างเสร็จแล้วอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบอ่ายังไม่สร้างนะคะที่เหลืออืมที่ยังไม่เสร็จเนาะอ่าอันนี้ก็คือยังเหลือเนาะยังเหลือครูขอใช้คำว่ายังเหลือยังเหลืออ่าจากนั้นเมื่อเรามาพิจารณาที่สร้างไปแล้วเศษสามส่วนเจ็ดแสดงว่าทั้งหมดถ้าแล้วเสร็จเลยจะอยู่ที่เศษเจ็ดส่วนเจ็ดให้มองเป็นแบบนี้คือเจ็ดส่วนอ่ะพูดง่ายๆทั้งหมดวางแผนไว้ละว่าถ้าสร้างเสร็จนะจะต้องอยู่ที่เจ็ดส่วนนะคะอ่าถ้าสร้างเสร็จจะอยู่ที่เจ็ดส่วนนะโดยสร้างไปแล้วค่ะหนึ่ง สอง สามเหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่เศษสี่ส่วนเจ็ดค่ะเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ยังไม่สร้างโจทย์ต้องการทราบในส่วนที่ยังไม่สร้างนั่นแหละค่ะทีนี้เราก็จะไม่ได้มองที่เจ็ดส่วนแล้วนะเพราะว่าโจทย์ถามในส่วนที่ยังไม่สร้างนะคะเราก็ดำเนินการต่อเลยก็คืออ่าสร้างถนนนะคะสร้างถนนถนนยาวอ่ะสร้างถนนดีกว่าสร้างถนนค่ะนะคะอ่าถ้าคิดเป็นสามส่วนถ้าคิดเป็นอ่าถ้าสามส่วนเนี้ยจะคิดเป็นยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรค่ะแต่โจทย์ต้องการทราบในส่วนที่ยังไม่สร้างนะคะสร้างไม่เสร็จก็คือสี่ส่วนตรงนี้เนาะสี่ส่วนตรงนี้เหลืออีกสี่ส่วนก็คือตรงนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ค่ะเหลืออีกสี่ส่วนดังนั้นอ่าสร้างถนนนะคะสี่ส่วนถ้าสี่ส่วนล่ะจะคิดเป็นกี่กิโลเมตรอ่าก็จะกลายเป็นสี่คูณยี่สิบเอ็ดนะคะหารด้วยสามตัดทอนได้สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่กลายเป็นยี่สิบแปดอ่าอ่าสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะคะสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดดังนั้นถนนแห่งนี้ที่ยังไม่สร้างก็คือยี่สิบแปดกิโลเมตรค่ะข้อถัดไปเก่งนะคะ อ่า เก่งเขาออกกำลังกาย เป็นเวลา เก่งออกกำลังกายเป็นเวลาสามเดือนค่ะ นะเก่งออกกำลังกายเป็นเวลาสามเดือนเนาะ ซึ่งสามเดือนนี้ทำให้เขาน้ำหนักตัวเขาลดลงสิบสองกิโลกรัม ซึ่งคิดเป็นเศษสี่ส่วนยี่สิบห้าของน้ำหนักตัวก่อนออกกำลังกาย หลังจากที่เก่งออกกำลังกายเป็นเวลาสามเดือน เก่งหนักเท่าไหร่ อ๋อ โจทย์ถามถึงส่วนที่ออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลด ก็คือณปัจจุบันน้ำหนักที่หลังออกกำลังกายไปแล้วเก่งจะหนักอยู่เท่าไหร่ ดังนั้นเราจึงมาดูในส่วนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ ไปดูในส่วนที่เก่งยังไม่เคยออกกำลังกายเลย ก็คือ อ่ะยังไม่รู้ <laughs> ง่ายๆยังไม่รู้นะ อ่ะไปดูในส่วนที่ออกกำลังกายสามเดือน อันนี้ก็คือระยะเวลาสามเดือนที่เก่งออกกำลังกาย โดยคิดเป็นสัดเศษส่วนก็คือเศษสี่ส่วนยี่สิบห้า เท่ากับสิบสองกิโลกรัม ตรงนี้นะ และจากนั้นเราก็ได้รู้แล้วว่าถ้ามองสัดส่วนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายเลย คือยี่สิบ ยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้า มองให้เป็นเต็มไปก่อน มองให้เต็มไปก่อน และจากนั้นอออกไปแล้วสามเดือนนะคะ ออกไปแล้วสามเดือน และทีนี้ก็จะมองว่าในส่วนที่ เหลือ เหลือน้ำหนักอยู่เท่าไหร่เนาะ เหลือน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ นำยี่สิบห้าลบสี่ เหลือ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า นี่คือจะเป็นน้ำหนักปัจจุบันละที่ที่ออกกำลังกายไปแล้วสามเดือน ก็จะเหลือน้ำหนักฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือน้ำหนักที่หลังออกกำลังกายไปแล้วเนาะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย โดยอ่า ออกกำลังกายตรงนี้นะ เทียบสัดส่วนไปนะคะ อืม ออกกำลังกาย ถ้ามองเป็นสี่ส่วนค่ะ อ่า คิดเป็นสิบสองกิโลกรัม คิดเป็นสิบสองกิโลกรัมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า หลังจากที่ออกกำลังกายไปแล้วก็คือเหลือยี่สิบเอ็ดส่วน อ่า เหลือยี่สิบเอ็ดส่วน แล้วจะคิดเป็นน้ำหนักกี่กิโลกรัม โดยนำยี่สิบเอ็ดคูณสิบสองหารด้วยสี่ ตัดทอน สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สาม สิบสอง คูณกัน สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก คำตอบคือ ณ ปัจจุบัน เก่งมีน้ำหนักเหลือเพียงหกสิบสามกิโลกรัมนะคะ อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบเก้า ได้เลย